สวัสดีครับ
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 พี่เซนสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะพี่เต้ค่ะเดินทางมาถึง episode สุดท้ายแล้ว อี พี สุดท้ายแล้วกับลางสังหรณ์เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็เรียกว่าดีใจด้วย แล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับผมดีใจที่แบบว่าเออเราตั้งแต่ อี พี แรกเนาะเราเราสู้กันมาด้วยกัน เราแบบว่าตั้งแต่ดูเออครุฑกับนาคจะมาเป็นรูปแบบไหนนะครับผมจนมาจนถึงเล่าเรื่องกันมาต่อสู้กันมาจนถึง อี พี สุดท้ายในวันนี้นะครับผม Final อี พี ใจหายคือจะจบแล้วเนาะวีคต่อไปเปิดช่องสามมาโอ้ยก็ไม่มีลางสังหรณ์แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่จริงๆต้องขอบคุณทุกคนครับที่ให้การตอบรับทั้ง
อืมใช่ใช่
สิบสอง อี พี ที่ผ่านมาตลอดเลยต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้การตอบรับดีมากๆให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เรียกว่า ช่วยผลักดันพวกเราในทุกๆจุดที่เรารู้สึกว่าเออต้องแก้ไขอะไรยังไงคอยบอกพวกเราเสมอ
ยอดวิวในโซเชียลก็ ไปถึงระดับล้านวิวนะพี่เซน
โอ้หลายล้านครับตอนนี้ก็แต่เฉียดวิ่งวิ่งจากจากห้าสิบกว่าวิ่งไปสู่ร้อยอยู่ครับตอนนี้ใช่ครับใน สิบสอง อี พี นี้กันก็ลุ้นกันอยู่ครับว่าเราจะขึ้นร้อยกันเมื่อไหร่ <laughs> นะครับผมต้องขอบคุณเรียกว่าแฟนคลับทุกคนจริงๆที่ให้การตอบรับแล้วก็เข้ามาชมกันผู้ชมทุกท่านเลยครับ
กับการทำงานตรงนี้เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนในฐานะผู้จัดในฐานะผู้จัดครับ
<laughs> ในฐานะผมจากเห็นทุกๆคนแล้ว ก็เหนื่อยสุดตอนนี้เหนื่อยหาเงินครับ เหนื่อยหาเงินนะครับผมมามาทำกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่แรกถ้าได้ดูสัมภาษณ์เรายังคุยกันเลยว่าโอ้ถ้าเราจะใช้เป็นแบบ ซี จี แบบครุฑกับนาคเต็มๆเนี่ย
อืม
ยากเหมือนกันนะเราต้องเรียกว่าทุ่มทุนมหาศาลมากคือ ซี จี นะครับทำซีรีส์ได้อีกน่าจะได้สองเรื่องอยู่ <laughs> สองเรื่องอยู่ประมาณนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเลยอยากจะทุ่มเทที่สุดอย่างที่คุยเลยถ้าไม่ไหวจริงๆหรือว่าเราจะเป็นแค่แบบว่าภาพแอนิเมชันไหมหรืออะไรไหมแต่สุดท้ายรู้สึกว่าอ่ะ กัดฟันกันสู้จน อี พี สุดท้ายให้แบบเต็มที่ที่สุดทั้งเนื้อเรื่องตัวเรื่องเองและตัว ซี จี เอง
มีคนพยายามเบรกแล้วทำไมเรายังมุ่งมั่นที่จะเอาให้ได้ทำให้สำเร็จให้ได้อะไรเงี้ย
จริงๆอย่างที่บอกครับอุดมการณ์ตั้งแต่พูดตั้งแต่เรื่องแรกเลยเนาะว่าผมอยากจะแบบยกระดับวงการของซีรีส์วายเองให้ไปอีกขั้นหนึ่งอยากจะยกระดับให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เองให้ทุกคนได้เห็นแบบว่าวัฒนธรรมของไทยเองเราเลยรู้สึกว่าอยากทำให้ถึงที่สุดครับให้ดีที่สุดเรา กลัวไหมถามว่ากลัวนะแรกๆกลัวนะว่า เราจะไหวไหมแต่ว่าพอทำไปเรื่อยรู้สึกว่าอ่ะกัดฟันสู้มันให้ถึงที่สุด
อืม
ประมาณนั้นครับ
พอเสียงชื่นชมแบบว่ากลับมาดีขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นไงคะหายเหนื่อย
เออพี่เซนกลับมา
โอ้หายเหนื่อยเลยครับอย่างที่บอกทุกครั้งว่า คือขนขาเริ่มร่วงผมเริ่มร่วงตอนนี้เริ่มต่อผมแล้ว
อ่า
แล้วผมมาต่อขึ้นได้แล้วอะไรได้แล้วนะครับผมก็ดีใจครับดีใจที่เสียงตอบรับดีมาก
แสดงว่าติดอกติดใจเดี๋ยวเรื่องถัดๆไปหรือความพิเศษอะไรยังไงจะต้องมีมาอีกแน่นอน
มีครับมีครับยังยังยังคุยกันอยู่ว่าอาจอาจจะมี
อืม
อี พี พิเศษปล่อยออกมากันอะไรอย่างงี้ครับผมหรือรวมถึงในเรื่องเราต่อไปเรายังคุยโปรเจกต์กันข้างหน้าเลยว่าเราเอออยากจะให้มีความพิเศษมีความว้าวอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอีกในเรื่องของอาจจะติดใจ ซี จี ด้วยครับ <laughs> เออว่าว่าสนุกกับ
อืม
ซี จี อาจจะมีเรื่องที่ใช้ ซี จี บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
กับกระแสที่แฟนคลับต่างชาติให้การตอบรับมากเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยขอบคุณมากคือแรกๆเนาะคือแบบเราให้แฟนคลับต่างชาติคือครุฑกับนาคครับบางทีต่างชาติอาจจะไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเรายังตื่นเต้นเลยว่าเขาได้รู้จักครุฑกับนาคจากซีรีส์ของเราเอง
อืม ใช่
อืม
ตอนแรกเขาเห็นเห็นแบบพญานาคเนาะเขายังบอกว่าเออที่เป็นดราก้อน
ใช่ใช่
อ่าใช่
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่แบบว่า
ใช่
ตอนแรกเขายังเข้าใจว่าเอ้ยแบบอย่างอย่างเออครุฑของเราเอ้ยเป็นนกฟินิกซ์หรือเปล่า
พุทธ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออเขา
อืมอืม
ใช่นกฟีนิกซ์
พยายามเทียบ
ใช่
ใช่
เทียบเคียงให้เราเหมือนกันด้วยนะครับเราก็เลยเออดีใจว่าเอ้ยวัฒนธรรมของเราทำให้เขาแบบอยากเรียนรู้วัฒนธรรมของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
ใช่
มาทางบ้านนักแสดงบ้าง
ครับ
อ๋อ
ครับผม
บิลลี่กับเบฟครับเป็นไงฮะกับผลงาน
ครับ
โอ
อี พี ของเรา
้ ดีใจและเกินคาดพวกเราไว้มากเลยคือแบบว่า
อืม
อืม
อย่างเมื่อคืนนี้ก็ อี พี Final เนาะก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบ
ครับ
ให้กำลังใจแบบช่วยกันแบบว่าเทรนจนขึ้นที่หนึ่งได้ไวมากๆเลย
อืม
ใช่ครับอืม
พวกเราก็แปลกใจกันมากเนาะ
ตกใจเหมือนกัน
ใช่ตกใจ
ใช่
อืม
ว่าดีใจมากๆแล้วก็วันนี้ก็ดีใจสุดๆเลยเพราะว่าจะได้ดู อี พี Final แบบ uncut พร้อมกันทุกคน
อืม พร้อมกับทุกคนครับ
ใช่
ครับ
อืม
คิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงแบบขึ้นเร็วขนาดนั้น อี พี สุดท้ายก็คือ
ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับรักน้องๆทุกคนตรงนี้แหละครับ
อืม
ใช่ครับเลยให้กำลังใจกันพวกเราไปถึงที่สุดเลยเนาะ
ใช
ใช่
นะครับผม
่
ใช่แอบ spoil ว่าวันนี้อยากให้คนดูดูตัวอย่างท้าย
ฮะตัวอย่างท้าย
<laughs> อ่าช่วงช่วงท้ายช่วงท้าย ไม่พูดไม่พูดเยอะให้ดูช่วงท้าย
มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ
อ่ามีความพิเศษพิเศษอยู่
เน้น
อ๋
นะครับ
เลยเหรอว่าต้อง
ออยากดูอ่ะ
ช่วงท้ายช่วงท้ายช่วงท้าย
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเนี่ย
อ่าอะไรนะครับ
อืม
spoil นิดนึงไหมอ่ะมันพิเศษแนวไหนแนวตั้งแนวนอนอะไรยังไง
โอ้ย
อะไรนะครับ
พิเศษแนวไหนแนวตั้งแนวนอน
น่าน่าน่าจะเป็นแนวนอนก่อนอันดับแรก เพราะว่าในโรงน่าจะเป็นแนวนอน
อ่านะครับ
เออ
<laughs> แนวนอนแน่นอน
เออแนวนอน
<laughs> นะครับผมมันมันอาจจะตอบโจทย์ในหินในเรื่องของแสงต่างๆที่เห็น หรือตัวละครต่างๆที่เห็นที่ใช้พลังอะไรเงี้ยมากขึ้นครับประมาณนั้น
อืม
อืม
และในฐานะ เดฟเดฟเอาไปเรื่อง
ครับ
อ๋อก็โอ้แบบรู้สึกแบบ
เอา
อืม
ดีใจมากๆที่ผลตอบรับทั้งในประเทศแล้วก็แฟนคลับต่างประเทศให้ความสนใจกันมากขนาดนี้ตอนแรกที่เราเริ่มโปรเจกต์กันมาคือเราก็ยังมีความลังเลนิดนึงว่ามันจะออกมาไปในรูปแบบไหนแต่ว่าด้วยความที่พี่เซนสู้บริษัทสู้มันเหลือแค่เราอะที่แบบเราต้องสู้ไปกับเขาด้วยอะ
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ตัดสินใจทำเต็มที่จริงๆทั้งไม่ใช่แค่เบฟแต่เป็นนักแสดงและทีมงานทุกๆคนพอผลตอบรับมันมาถึงขนาดนี้อย่างเงี้ย วันนี้ทุกคนอะมา รอดูพร้อมกันครับผมทีมงานทุกคนเลยครับ
ใช่ครับ
อืม
เหนื่อยบ้าง
ครับ
ในมุมของเรา
สำหรับภูมิอันนี้มันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเรานะครับ ภูมิก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับค่ายของ Idol Factory ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางใบเปิดของเรานะฮะแล้วเราได้ทำงานกับโปรเจกต์ที่มันใหญ่อย่างเงี้ยครับ production ก็คืออลังการมากๆเลย รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยที่ได้เข้ามาอยู่ณจุดๆนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ เพราะว่ากระแสตอบรับเราดีมากครับ
ไล่มาเลย
ครับก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณทาง Idol Factory ที่ให้โอกาสเข้ามาแล้วเล่นเป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกด้วยครับผมไม่เคยเล่นซีรีส์เรื่องอะไรมาก่อนเลยครับก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาก็ทำเต็มที่ครับต้องแบบขอบคุณด้วยที่พาไปเวิร์กช็อปเพราะว่า
อืม
คุณลงสนามจริงเนี่ยคือถ้าคุณไม่เวิร์กช็อปเนี่ยคุณไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าถ่ายวันแรกอะยอมรับเลยว่าอะไรนะครับ
จากหรือเปล่า
ก็คือแบบผม นี่แหละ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 
เออ
ไม่ก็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 คือตอนถ่ายคิวแรก
เอ อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็คือตอนถ่ายคิวแรกก็คือแบบว่าวันแรกคือแบบโอ้เหนื่อยมากแบบท้อมากเอาไงเอาไงดีคือเราต้องสู้ครับแล้วแบบโอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันคือ ไม่ไหวก็ต้องไหววะ
อืม
ที่เราไหวเราก็ต้องไหวก็คือตอนนี้ก็รู้สึกดีครับที่ผลตอบรับมันมาตอบแทนเรา
ใช่ อืม
แรงใจแรงใจที่เราทุ่มเทไปเนาะ
ใช่ครับ
ครับก็แค่เห็นแฟนคลับหรือพี่ๆแฟนคลับทุกคนชอบก็พวกเราก็หายเหนื่อยกันแล้ว เพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำเรื่องนี้กันมาก แล้วทุกคนก็ อ่าผ่านช่วงเวลาที่อ่า ทำงานหนักกันมาก ก็เลยอยากจะขอบคุณมาก ๆ ที่คอย support พวกเรา แล้วก็ช่วยกันปั่นเทรนด์ให้ได้ที่หนึ่งทุกวันนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ฝากฝากคนดีมา
ครับฟากคนดีอยู่ทาง
ฝากคนดีฝากคนดี
ใช่ครับ
ดีอยู่ ห้า นาทีครับเมื่อคืน
อ่า
หลังจากนั้นนี่ทวิตเตอร์ผมไทม์ไลน์ผมนี่เต็มไปด้วยความร้อนแรง
อ่า
จากทุกทิศทุกทางนะครับ ไม่รู้ว่าเขาโกรธอะไรมา แต่ว่าเมื่อกี้ชโลธรกระซิบมาบอกว่าชโลธรพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ไม่ใช่เฮงนะครับ อันนั้นชโลธร
โอเค
กระซิบมาอีกทีนึง
กระซิบมา
ถูกต้อง
อ๋อโอเค
อยากให้ทุกคนจำว่านี่เฮงนะครับไม่ใช่ชโลธรแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย มันเป็นสีสันไม่ว่าเขาจะคอมเมนต์มายังไงก็ตามผมผมขอบคุณมาก เพราะว่าเราตั้งใจทำให้ตัวละครนี้มีมิติที่สุด แล้วก็อยากให้คนดูเขาอินที่สุด อยากจะรู้ว่าเออเวลาเขา เห็นตัวร้ายที่จริงจัง แล้วก็ร้ายแบบ
อืม
ไม่สนลูกใคร
ไม่สน
มันเป็นยังไง
ลูกใคร
แล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่เหมือนที่ทุกคนบอกไปแหละครับว่า
ครับ
ว่าซีรีส์เรื่องนี้เต็มที่ทุกฝ่าย
อืม
ตั้งแต่ฝ่ายผู้จัดลงมาไม่มีไม่มีทีมไหนที่ไม่ใส่สุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบคุณมาก ๆ ที่แฟนคลับก็ร่วมสุดไปกับเรา ในทุกๆ อี พี ช่วยกันเทรนช่วยกันติดตามเรามาตั้งแต่เวิร์กช็อปจนกระทั่งวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ มาให้กำลังใจกันแบบเยอะมากต้องกราบขอบคุณมาณที่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เก็บบ้างเก็บบ้าง
ครับก็
หายเหนื่อยครับ เพราะว่าผมผมเชื่อว่าเหมือนทุกคน รู้สึกดีใจกับความตั้งใจที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ที่เซนบอกว่าเซนตั้งใจจะยกระดับซีรีส์วายหรือว่าวงการบันเทิงไทยให้ไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วพอผลตอบรับกลับมาบอกว่า ซี จี แบบมันมัน go inter ไปแล้วมันมีความสากลหรือว่าการลำดับภาพเองที่มีการถ่ายทำเองนะครับ มันคือสิ่งที่พวกเราตั้งใจจะทำให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ แล้วพอทุกคนมองเห็นถึงสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำมันก็รู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก
นี่กับเบส
ครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องส่งตัวละครตัวนี้ออกจากเราไปแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
จริงๆก็รู้สึก ใจหายอยู่แต่ว่า ไม่ว่าจะซีรีส์จบ ไปแล้วก็ตามในตัวละครของพวกเขาทุกคนก็จะอยู่ในใจพวกเราตลอดรวมถึงอยู่ในใจแฟนคลับทุกคนไปตลอดแน่นอนครับแต่ว่าเราก็ยังมี อี พี Special อยู่นะ
ใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห
อาจจะได้ส่งอีกครั้งหนึ่ง ส่งกันหลายครั้งนิดนึง
อาจจะส่งไปแล้วก็เรียกกลับมาแป๊บหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ส่งใหม่ เว็บขอบคุณมากกว่าตัวละครอ่ะแบบมันทำให้เหมือนเราสองคนได้แบบ ทำอะไรที่แบบว่ามันมันไม่คิดว่าเราเองเราจะได้ทำในจุดจุดนี้แบบโอ้โหทั้งแบบ ต่อสู้จับผู้ร้ายยิงปืนหรืออะไรที่มันจะต้องไปอยู่กลางป่ากลางเขาอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากกับ ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอะครับ ใช่ครับพี่เซน
ครับผม อันนี้ได้จับผู้ร้ายแล้ว น้องชายผมก็ได้จับกบนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม
จับกบ
จับกบ
ซีนจับกบของเราที่บันไดไง
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อไหร่จะออกจากตัวเข้มเนี่ย
จับกบก็งงอยู่ว่าจับกบอะไร
อ๋อ
สีสันสีสันก็อยู่ในกองก็มีแต่สีสันครับอยู่ด้วยกัน
ก็แบบนี้ครับเล่นกันตลอดคุยเล่นกันตลอดใช่ครับ
คู่เราบ้างเป็นไงบ้าง
อืม
ครับตัวละคร
เราได้อะไรกับตัวละคร
อืม
อย่างแรกเลยก็คือเราได้มาเจอกัน ใช่ครับมัน เหมือนเป็นนิยายที่พาเราสองคนมาเจอกันเนี่ยครับ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจในเวลาเดียวกันครับเพราะว่า เหมือนว่าเราดำเนินกับเขามาตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบสองครับตัวละครนี้มันทำให้เราโตขึ้น ในชีวิตจริงด้วยครับเพราะว่าเราเรียนรู้กับเขาประสบการณ์เนี่ยครับเรียนรู้เข้ามาในตัวเรามันทำให้เรารู้สึกว่า ภูมิใจครับที่ได้มาแสดงเป็นตัวละครตัวนี้มากๆครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณตัวละครเข้มกันเลยที่ได้เข้ามาในชีวิตถึงมันจะคล้ายก็เหอะ แต่ว่า
คล้ายเนาะวงเล็บ
คล้ายคล้ายคล้าย
อยู่
อยู่ตลอดเวลา
ออกไปยัง
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ๋อโอเค
แล้วเหรอ
อ้าว
ก็ก็ก็คือแบบว่า ก็ขอบคุณตัวละครเข้มที่ทำให้แบบว่าคือเข้มน่ะถ้าทำอะไรจริงจังเนี่ยคือจะเป็นคนจริงจังมากเข้มน่ะจะเป็นคนรักเพื่อนไงครับเพราะแบบเราทำอะไรก็จริงจังครับรักใครก็รักจริงครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
ก็
ที่เราส่ง
รู้สึกใจหายครับ เพราะว่า ตั้งแต่ปิดกล้องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้เจอสิงห์มานานเนาะเรารู้สึกว่าในโลกของเขามันน่าสนุกดีเหมือนกัน เพราะว่าเราได้ทำบางอย่างที่ในชีวิตจริงเราไม่เคยทำมาก่อน รู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็สนุกไปกับมันด้วย ซึ่งก็ ใจจริงก็ไม่อยากส่งกลับแหละใช่ครับ ก็อยากอยู่ในโลกของเขาต่อครับ
เองไม่ได้เล่นตัวเองเหรอ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ชโลธรครับอันนี้เฮงอันนี้เฮง
เป็นไงกับตัวนี้เราได้อะไรบ้างกับตัวละคร
โอ้ผมได้เยอะมากผมได้เยอะมาก ผมว่าชโลธรเป็นตัวละครที่มีความรู้สึกที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ปกติของคนธรรมดาทั่วไปนัก มันเราเราทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เรายึดติดหรือการที่เรา ใช้ความโกรธหรืออารมณ์นำพาเนี่ยชีวิตเรามันจะไม่ได้ก้าวหน้าขึ้นไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาให้เขาให้หลายอย่าง รวมถึงตัวละครอื่น ๆ ด้วยที่ผมได้ไปเจออยู่ในเรื่องอ่ะมันทำให้เหมือนจริง ๆ ใจหายมากจริง ๆ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวลางสังหรณ์มาหนึ่งปีแล้วเราคลุกคลีอยู่กับ ทุกๆตัวละครแบบเนี้ยเมื่อคืนได้นั่งดูตั้งแต่เบรกแรกก็น้ำตาคลอแล้วนะว่าแบบว่า เฮ้ย
จริง
ไม่ไม่ถาม
ส่งสว่าง
โอ้เฮ้ยนี่นี่นี่เฮงไงไม่ใช่แท็ก ผิดตำแหน่งผิดตำแหน่งผิดตำแหน่ง
วันนี้หนึ่ง
นี่น้อง
คุณเศร้าเนี่ยคุณเฮงคุณเศร้าเนี่ยคุณเป็นคนทำมันเองไม่ใช่เหรอ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้เฮง อันนี้เฮง
อ๋อ
ไม่เขาเขาเศร้าว่าเอ้ยมันเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว
เศร้าที่เป็น อี พี สุดท้ายแล้วทานก็ยังไม่กลับมาหาสักที
ใจสิ
ขอคำหนึ่งก็ได้พี่หมอชโลธรก็ได้
เอา
พี่หมอชโลธร
เฮ้ย
เขาขอคนนี้
เขาขอ original ครับอ่าตั้งใจฟังนะ พี่หมอชโลธร
เออ
แค่นี้แหละที่ต้องการ
ฮะ
พูดแค่นี้แหละที่ต้องการ
แค่นี้แหละที่ต้องการ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
เอ๊ะเป็นไงบ้างกับเรื่องกับตัวละครตัวนี้นะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นตัวละครใหญ่เป็นตัวละครที่สนุกมากครับ มันมีหลายมิติ เป็นเขาเขามีหลายมิติในการเล่นนะครับทำให้แบบตอนเล่นผมรู้สึกสนุกกับการเล่นตัวละครใหญ่มากใช่แต่ว่าก็เชื่อว่าวันหนึ่งวันนี้ที่เราทุกคนต้องกลับสู่นิยาย คืนคืนตัวตนเราสู่นิยายแล้วอะครับก็คือทุกการเดินทางมันมีจุดจบแหละครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือระหว่างทาง ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักพวกเรา แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นการที่เราได้เป็นตัวละครตัวนี้มันสำคัญมากกว่าครับแล้วก็ ครับ มันเนาะ
เห็นไหมผมบอกแล้ว
ใจหายใจหาย
ใช่มันใจหาย
ใจหาย
แล้วความแตกต่างที่เห็นเมื่อคืนเนาะก็ ฮือฮากันแล้ว
ครับ
วันนี้นะคะ ความพิเศษความแปลกใหม่อะไรยังไงบ้าง
นี่เลยคนนี้เลยต้องพูด
เวลานานขึ้น
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ครับ
มันมัน
ไหนมันมีอะไรบ้าง
มันมีความแบบ
อยาก
produce cut director cut แหละ ที่มีความเออเราอยากใส่อะไรมากขึ้นที่มันในเวลาเวลาที่เราเล่าในทีวีมันเล่าไม่พออ่ะเออเรามาเล่ามากขึ้น ความโหยหามากขึ้นหรืออะไรมากขึ้นที่เราจะได้ดูกันในวันนี้ รวมถึงการที่จริงๆเออในในวันนี้ครับเราจะดูใน hint ของ อี พี พิเศษมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้ทุกคนรู้สึกว่า อี พี พิเศษมันสำคัญมากจริงๆนะ ควรค่าแก่การดู <laughs> อะไรประมาณนี้
คนดูต้องเตรียมอะไรบ้างคะเดี๋ยวจะเข้าโรงอะไรต้องเตรียมเลยเตรียมหมอนเตรียมทิชชู่
เตรียมทิชชู่ครับไปเช็ดน้ำหมากครับ
อ้าว
ล้อเล่น
หมากเลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
โฟกัสที่ตรงไหม
อืม
ครับ
อืม
จะยังไงดีคะเนี่ย
อืมก็
สิ่งที่ทุกคนรอคอย
แบบว่าแบบก็ลุ้นเองเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อวานจบในทีวีไปทานก็ยังไม่รู้ว่าหายไปไหน เราเองเราก็ลุ้นว่าเขาจะกลับมาไหมอ่ะแล้วจะแกล้งก็เนี่ย
คือ
เอาจริงๆแล้วไปนั่งอ่านคอมเมนต์หนึ่งในทวิตเตอร์
อืม
เขาบอกว่าเขาอะเช่าโรงแรมเพื่อดูตอนจบพร้อมกัน
โอ้
ตั้งใจว่าพอดูจบปุ๊บเขาจะเมาส์กัน
อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บเขาพิมพ์ว่าพอดูจบแล้วเนี่ยเขามองหน้ากัน <laughs> เงียบไม่พูดอะไรเลย
ไม่ต่างกันครับ ไม่ต่างกัน
เดี๋ยววันนี้มาดูใหม่กันนะครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับลุ้นไปพร้อมๆกัน
เพราะจริงๆ พวกเราก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่
ใช่
เพราะว่าถ่าย
นะครับ
เวนะครับถ่ายแบบหลายอย่างมากตอนจบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
เขาเขาเขาเผื่อไว้เยอะครับ คนนู้นนะครับ คนนู้นอ่ะ คนนู้นเลย
เวครับเขาถ่ายเผื่อไว้เยอะมาก
เขาสับขาหลอกเก่งครับทุกคนคนเนี้ย
นักแสดงก็ไม่รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ
ก็ลุ้นกันฮะวันนี้
วันนี้ก็จะมี special show หลังดูซีรีส์จบด้วย
อืมใช่แน่นอน
ใช่ครับ เป็นโชว์จากน้องๆแหละครับ
ใช่ครับ
นะครับ
กับโชว์วันนี้จะเป็นไงบ้าง
อ่ะโชว์นี้เป็นไง spoil spoil แต่ละคนโชว์อะไรบ้างไหมคร่าวๆ
หวานฉ่
หวานฉ่ำ
อืม
หวานฉ่
นะ
รู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับน่าจะแบบคุ้มมากๆอ่ะ
อืม
เราโชว์กันแบบ
ครับ
หลายเพลงมากๆอืม
ใช่ครับ อยากให้โฟกัสที่พี่แก๊ปเต้น
อ่า
ผมได้ดู
เอาแล้ว
ได้ดู
ชี้เป้า
ถึงตัวไม่ได้ไปด้วยแต่เห็นวิดีโอเบื้องหลังอยู่
แกเป็นบอยแบนด์แล้วนะ
ขนาดนี้ถอดเสื้อเต้นหรือเปล่า
อืม
อ่าเอาแค่เต้นให้รอดก่อนดีกว่า เราไปทีละอย่างกัน
เสื้อที่เดียวจบ
อ่า
อ่าเออดีกว่า
จริงๆทุกคนคาดหวังนะพี่แก๊ปต้องมีฉีกแล้วเลื้อยขึ้นหน่อย
อุ้ย
spoil หมดเลยอะ
ต้องเห็นภาพ
อ๋อโอเค
เห็นภาพอ่ะ
เออ
เห็นภาพเห็นภาพ
ขอสักหน่อยขอสักหน่อย
เดี๋ยวรอดู
อ่าเราดูเออ
ที่นี่แน่นอนได้ครับ
เอ้ย
ถ้าถ้าอยากดูเลยนะครับ ไปดูคลิปน้องผมได้น้องผมเลื้อยมันก่อนนี่
มาได้ไง
วันตรุษจีนไปเลื้อยวันตรุษจีนมาลางสังหรณ์นะฮะเออครับ
เรื่องครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามนะครับผมเรียกว่าลางสังหรณ์เองนะครับผมตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี สุดท้ายเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ให้การตอบรับดีมากๆ จริงๆ หลายๆคนวันนี้อาจจะซื้อบัตรดูในโรงไม่ทันนะครับผมยังสามารถซื้อบัตรดูเป็นรอบออนไลน์ได้ ซึ่งออนไลน์ครับความพิเศษก็คือว่าเรามีทั้งตัวซีรีส์เองก็มีโชว์น้องๆด้วยนะครับผมใครที่ไม่ทันก็เข้าไปซื้อบัตรตามได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวฝากเดี๋ยวหลังจากจบงานวันนี้แล้วนะครับผมตอนนี้กำลังตัดต่อกัน เดี๋ยวเราจะมี อี พี พิเศษที่หลังจากกระแสตอบรับดีมาก เราเลยเปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อ อี พี พิเศษกันนะครับผมก็ฝากติดตาม อี พี พิเศษด้วยที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ทั้ง trending กันให้กำลังใจกันมาหากันหรือวันนี้นี่ให้กำลังใจน้องๆทุกคนเลยขอบคุณที่เอ็นดูน้องๆทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
ครับ ขอบคุณครั บขอบคุณครับขอบคุณครับ